ส่วนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ะ ได้นำน้องๆนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสานะคะ ร่วมกับส่วนราชการในจังหวัด อาทิกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงใหม่ ฝ่ายทหาร สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด เรือนจำกลางเชียงใหม่และทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ร่วมกันบรรจุสิ่งของที่ได้รับมอบจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ลงในถุงยังชีพพระราชทานจำนวนกว่า สามพัน ถุง ก่อนที่จะช่วยกันขนย้ายขึ้นรถเพื่อเตรียมนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งนอกจากจะเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆนักศึกษาวิชาทหารได้เห็นถึงการทำงานของส่วนราชการในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ต้องเผชิญความยากลำบากในการดำเนินชีวิตแล้ว ยังเป็นการเสริมสร้างค่ะให้น้องๆนักศึกษาวิชาทหารได้เป็นเยาวชนต้นแบบที่มีจิตสาธารณะชอบช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วย